เขารัวมากเลยอ่ะโพสต์แบบเมื่อ8 นาทีที่แล้ว ติดกันแบบ8 นาที ห่างกันไม่ถึงเสี้ยววินาที อะไรอ่ะ กรรมตามหน้าที่ที่ให้ผล คือมึงย้อนใส่พวกมึงทั้งนั้นเลยนะคะ10 นาทีที่แล้วคือรัวมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรของเขาเนี่ย แล้วก็ปิดคอมเมนต์ด้วยนะ โอ้ไม่ใจเลยอ่ะคุณแม่ ดูดิดูดิดูดิ ไหนอะหาทนายใหม่ตรงไหนอะอ๋อยังไม่เห็นเลย กราฟิกแม่งโคตรกากเลย เขาบอกว่าพี่หนุ่มร้อนรนเหรอทำไมพิธีกรนางร้อนรนโอ้ย ตลกอะ ตลกเนาะ เมื่อคืนนะคะเขาได้ลงกันในกลุ่มเนาะ เขาบอกว่า
Yeah.
ถึงสายลับตอ ถ้าเข้ามาด้วยจิตต่ำ คุณจะได้พลังลบกลับไป ในกลุ่มนี้ไม่มีเสียงหายไม่มีเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่านประทัน เอาใหม่เอาใหม่ ถึงสายลับตอ ถ้าเข้ามาด้วยจิตต่ำคุณจะได้พลังงานลบกลับไป ในกลุ่มนี้ไม่มีเรื่องเสียหายแม้แต่น้อย หากคุณนำข้อมูลไปบิดเบือนบิดเบี้ยวจากความจริง สิ่งที่คุณจะได้รับคือกรรมกำหนด ไม่มีใครทำร้ายคุณนอกจากตัวคุณเอง หยุดซะ หยุดทำร้ายผู้อื่น ในกลุ่มนี้มีแต่คนมีศีล การให้ร้ายผู้มีศีลผู้ปฏิบัติเวรกรรมจะจัดการคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง กลับไปดูจิต ดูใจตัวเองว่ากำลังทำอะไรลงไปอย่าลงลึกกว่านี้ พวกมึงนี่นะ คือคนที่อยู่ในศีลนี่นะ ศีลสกปรกนี่เหรอ
เออ
ศีลที่มึงกำลังทำ
ปกติ
จาก สิ่งปฏิกูลแล้วเอามาซักฟอกว่าตัวเองถือศีลเหรอ
ไปได้เป็นนั่นมันแรง
ฮะ เนี่ย เขาก็ลงกันในกลุ่มนะคะเนี่ยเขาลงอีกนะ
ไม่
เนี่ยลงกันแบบตอเพิ่นว่า สายลับกูเยอะค่ะในนั้นน่ะไม่ต้องห่วงสิ่งที่คุณพิมพ์มาเนี่ยคุณกำลังว่าตัวเองทั้งหมดเลยนะ คุณป้านา นะคะ คุณป้านานะ คุณป้านา @0168 นานะคะ @0168 นา ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนี้เหรอคะ ผู้ถือศีลเป็นแบบนี้เหรอคะ ฮะ เหรอ ไม่รู้นะอ้อรู้สึกว่าอ้อจัดการพวกคุณอ้อได้พลังบวกมากกว่า พร้อมบวกอะค่ะ ไม่เคยมีพลังลบอะค่ะ กูพลังบวกอย่างเดียวเลยค่ะ บวกกับพวกมึงนี่แหละทุกวัน เพอเจอร์ เพอเจอร์มาก เนี่ยจะบอกอะไรให้นะคะ
ฮัลโหลครับเจ๊
ญาติธรรมทั้งหลาย
เจ๊ออกไปยังครับ
ถ้า รักมาก
ถ้าเกิ
ศรัทธามาก
ดเจ๊ถึงแล้วเจ๊ส่งโลให้ผมหน่อยนะครับ
วันที่เขาไปมอบตัวหรืออยู่ในห้องขัง ไปพิมพ์ลายนิ้วมือก็ได้อะ
คีรีธาราเหรอ
ไปเลย
อ้าว
ไปให้กำลังใจเยอะๆ
โอเคครับโอเคครับ
เข้าไปอยู่ด้วยกันเลยค่ะ เอาไหม ด่าตัวเองได้ทุกวันนะเนาะ เขาสอนธรรมะนี่คือด่าตัวเองทุกวัน
คีรีธารา
มันคืออะไรรีสอร์ทเหรอ ร้านอาหาร ขังรวมขังลืม ติดต่อไปได้ที่บ้านฟ้าเป็นหนึ่งนะคะ
โอ้ ใช่เหรอ
ทำไม
อ่ะเป็นเวลา2 ชั่วโมง เมื่อกี้มันขึ้น2 ชั่วโมง
เขาดูร้อนร้อน ร้อนรน นี่หรือพูดถือศีล โพสต์1 นาทีประมาณ10โพสต์ สิ่งที่เขาโพสต์อะไรมาเนี่ยเข้าตัวหมดเลยร้อนรนอะไร ใจไม่สงบเลยผู้ถือศีล นะ พี่หนุ่มเขามีการมีงานทำ เขามี ชีวิตเขาทำอะไรหลายอย่างนะคะเขารอแค่คุณมา รับทราบข้อกล่าวหา นะคะ เขารอแค่คุณมารับทราบข้อกล่าวหา ตรงเนี้ยทนายพี่หนุ่มจัดการหมดแล้วเขาไม่ได้ต้องมาประชุมหรืออะไรนะคะ ไม่มีใครประชุมเรื่องมึงหรอก มีแต่พวกคุณนั่นแหละแต่ละวันแต่ละคืนไม่หลับไม่นอนประชุมกันว่าจะตั้งรับยังไงจะทำยังไงจะวางแผนยังไงนะ จะโจมตีจะปั่นยังไงมีใครเชื่อคุณบ้างหรือเปล่า ฮะ มีใครเชื่อคุณบ้างไหมคะ วงในนี่วงในอะไรคะ วงในอะไร ฮะในถ้ำเหรอคะ ฮะ วงในถ้ำเหรอคะที่มาบอกเนี่ย ฮะ โอ้ มีสปายโอ้เมื่อคืนกินกันนู่นน่ะ รีเจนซี่แสงโสมนู่นน่ะ ไม่ได้กินสปายค่ะคุณแม่ แต่เราอะ สายลับเราอะมีจริงนะอยู่ในนั้นน่ะมีจริงๆนะคุณแม่ระวังดีๆนะคะอีคนที่อยู่ใกล้ๆข้างๆดีๆระวังนะอีคนที่เสี้ยมแม่ทุกวันทุกวันน่ะระวังนะคะ นั่นน่ะตัวดีเลยนั่นน่ะตัวดีเลย จบขนาดนั้นแล้วจะไม่รู้กฎหมายเป็นไปไม่ได้ ตัวละครลับชั้นเลิศเลยนะน่ะคุณแม่ ไม่สังเกตเหรอทำไมเขาทำอะไรให้คุณแม่โดยที่แบบ เหมือนพลีชีพเลยอะแต่สิ่งที่เขากำลังพลีชีพอยู่แม่งผิดกฎหมายทุกอย่างคนที่จะโดนเต็มๆคือคุณแม่นะคะไม่ใช่เขา น่าคิดไหมคุณแม่ขยันโพสทุกวัน ขยันโพสทุกวันวันละ10-20โพส ออกมาไลฟ์สดนี่พูดปากคนที่พูดหวานๆเนี่ยปากหวานก้นเปรี้ยวเนี่ยน่ากลัวนะคุณแม่นะ ระวังนะ เมื่อไหร่จะปิดจ็อบรอค่ะรอนะคะ ระวังเขาวางยานะคะคุณแม่ ระวังนะ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะคุณแม่เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงอีกเพลงนะ คราวนี้หนักยิ่งกว่าปานธนพรนะคะรอบเนี้ย <laughs> มันจะไม่ใช่เพลงถูกเข้าหักหลังแล้วเนี่ยแต่จะต้องหาเพลงใหม่ก่อนนะ แล้วกี้ออกไปยัง
กำลัง
เขานัดกันกี่โมง
6 โมง
โอ้ คือจากแอดมินที่เคยเล่าให้เราฟังอะเนาะ เอาช่วงที่ก่อนแอดมินเพลินจะออกมาเนี่ยนะคะช่วงที่เป็นข่าวไปแล้วรอบหนึ่ง แม่นอนไม่หลับเลยนะคะประชุมแอดมินดึกดื่นทุกวันค่ะ ประชุมแอดมินดึกดื่นทุกวัน เพื่อจะหาทางแก้ต่าง แก้เขิน นะคะ ในสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ ไม่มีใครเชื่อนะคะคนเชื่อเขาเยอะไหมไม่ได้เยอะแล้วค่ะเดี๋ยวอ้อจะบอกว่าคนที่ต่อต้านเขาเนี่ย 99% 99.99% ของคนทั้งประเทศนะ คนที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเขามีอยู่แค่หลักร้อยนะคะ ไอ้ในกลุ่มเขาที่ว่าหลักคนอยู่ 5-6 พันนะสปายกูก็ 5,000 กว่าแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะได้ร้องเพลงสุนทราภรณ์ใช่ไหม ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ตายแล้ว ระวังดีๆนะคุณแม่นะ ระวังดีๆนะ นาตาชาโรมานอฟในกลุ่มเรามีเยอะมากเลยนะคะ <coughs> แม่เขาเป็นลูกคนอินเดียเป็นคนอินเดียค่ะ น่าจะได้มาได้สัญชาติไทย ตอนนี้ไล่ลบคอมเมนต์ด่าทั้งหมดแล้ว เขาน่าจะไล่ลบเพราะว่าเขาจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปให้กับสำนักพุทธดู เอาข้อมูลพวกนี้ไปให้กับพม.ดูไม่ทันหรอกค่ะแม่พวกกูแคปไปหมดแล้ว เดินทางอยู่ค่ะมันก็เลยสั่นนะคะต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้อ้อไม่ว่างไลฟ์อ้อก็เลยขึ้นไลฟ์เร็วนิดนึงนะคะ